สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิว รถตักนะครับ SYZG นะครับคันนี้นะครับ เก้าสามศูนย์ นะ ใครหาไว้ใช้งานนะ รถตักคันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะ ตู้แอร์นะคันนี้ ใครหาไว้ใช้งานนะ ราคานี้นะครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะ ตักใส่หกล้อได้สบายนะครับ ว่าร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่า ตักข้าวนะ ตักมันได้หมดนะ เนี่ย ราคาเบาๆนะครับ สองแสนสองหมื่น บาท สองเพลานะ ยางดี สี่เส้นเลยนะครับ ยางดีสี่เส้นเลยนะครับ มีตู้แอร์ให้พร้อม ใครหาไว้ใช้งานนะ คันนี้ สามแสนกว่าบาท คันนี้สองแสนสองนะครับ รถใหญ่รถเล็กมีหมด โอ้ สูงอยู่นะ เนี่ย ตักใส่หกล้อสบายนะครับ สูงอยู่นะครับ น่าจะประมาณสี่เมตรป่ะ ปีน่าจะประมาณสี่เมตรได้ไหม สี่เมตรได้อยู่เนาะ ตักใส่หกล้อสบายเลยสี่เมตร
สามร้อยชั่วโมง
สามร้อยชั่วโมง
เออ
น้อยเกินเนาะ
ป้ายแดงเลยนะ
น้องๆไปแดงกันในสามร้อยชั่วโมง
เออตังค์ไปเยอะแล้ว
เนาะ ไปแดงนี่จะหลายบาทอยู่ ยัง เยอะนะ
นี่ไม่ชอบกันเล็กกันใหญ่
ฮะ ไม่ชอบคันเล็กก็คันใหญ่ได้ คันนี้เท่าไหร่นะ สามแสนสอง อันนี้ก็สองแสนสอง ห่างกันแสนหนึ่ง
นี่ไม่เอาหกล้อก็ได้
เออ นี่ครับ ภายใน ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ใครหาไว้ใช้งานนะ โอ้ย สามร้อยชั่วโมงนะ นี่สามร้อยชั่วโมง สองแสนสองหมื่นบาทนะครับภายในครบ ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ มีกระจกเปิดได้ซ้ายขวา นะครับ ประตู เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะสี่สูบ เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ ใครหาไว้ใช้งานในธุรกิจตัวเองนะครับหรือว่า ร้านวัสดุก่อสร้างนะเล็กๆนะครับ เปิดใหม่นะครับ ใครหาไว้ใช้งานหรือว่า ไว้ เจ้าของ ร้านมันนะครับ ลองดูคันนี้ได้นะครับ สองแสนสองหมื่นบาทพร้อมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางโอนมาหนึ่งแสนนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับเนี่ย ตักใส่หกล้อได้สบายนะครับตักใส่หกล้อได้สบายนะเนี่ย ตักใส่หกล้อได้สบายเลยนะครับ ยางเต็มๆเลยนะ ยาง ยางดีสี่เส้นนะ ยางดีสี่เส้นนะครับ เกียวอ่อนได้นะครับ มีตรงมีแต่ครบนะครับ ผมว่าใครเปิดธุรกิจร้านวัสดุก่อสร้างใหม่ๆเหมาะนะ ทุนน้อยนะครับสองแสนสองนะครับ พร้อมส่งให้เลยนะครับพร้อมส่งให้ทุกจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดไหนขอแค่บอกนะครับ สนใจดูรถได้ที่ราชบุรีนะครับศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปดนะครับ รถมีสองคันนะคันนี้สามแสนสอง คันนี้สามแสนสองนะครับคันนี้สองแสนสองนะครับ คันนี้ ตักข้าวได้สบายเนี่ยคันนี้คันใหญ่สามแสน สามแสนสองคันนี้สองแสนสองนะครับ ห่างกันหนึ่งแสนบาทนะครับแต่คันนี้ได้คันใหญ่นะครับ คันนี้เป็นคุมัสุห้าหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นคุมัสุห้าหนึ่งศูนย์นะ นี่ คุมัสุห้าหนึ่งศูนย์นะครับ สวยๆยางใหม่ ยางหลังก็ใช้ได้ เต็มอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็เต็มนะครับ นี่ก็เต็มนะครับใช้ได้ดีนะครับ คันนี้ แบตลูกใหม่สองลูกนะครับ คันนี้พร้อมส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับไม่ต้องมีค่า ส่งนะครับนี่ ใครทำธุรกิจไว้ใช้งานนะมาดูคันนี้ได้นะ สามแสนสอง สองแสนสองนะครับ มีให้เลือกสองคันนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับใครสนใจคันไหนโทรสอบถามได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ